ครับนะครับวันนี้โค้ชเบิร์ดโฟร์ทรีครับเราได้มีโอกาสดีๆครับ มาเขาเรียกว่าเลี้ยงอาหารน้องๆที่โรงเรียนโคกแฝกดอนทะยิงนะครับ อยู่ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ เราได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับทางคุณครูปูนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนโฟร์ทรีที่ชัยภูมิครับวันนี้ครับ
ที่ประชุมเมื่อวานนี้ครับ
แล้วก็ พาน้องๆมาครับ อร่อยมากมายเลย
คือครูสุรเทพ
อืมอิ่มหรือยังคนนี้ ยังไม่อิ่มนะ อยู่ปอไหนแล้วนะ
อ่าถ้าครูสุรเทพ
อยู่ปสี่นะครับโอ้โห
มันเลยจำเป็น
กินเยอะๆนะครับอ่ากินให้อิ่มเลย อันนี้คนนี้อยู่ปไหนปสามน้องอ่ะปห้าอ๋อ น้องคนเล็กปห้าแล้วอืมน้องปไหนครับ
กัลยาครูกัลยาก็เปลี่ยนแล้ว
อนุบาลสอง
กัลยาก้า
อ๋อ อนุบาลสองอนุบาลสามโอเคก
กัญญากัญญาแกิ
นเยอะๆเลยนะครับมา
เป็นโรลิงไง
มาดูคนนี้อิ่มหรือยัง
ใช่ไหมล่ะ
ยังไม่อิ่มอ้าวกินเยอะๆเลย เอาไม่มีทานเหรอ
แต่ชื่อจริงถ้ามันเป็น
น้องปันปันใช่ไหมครับคนนี้ อืมกินเยอะๆนะ กินให้อิ่มเลยโอ้วันนี้เลี้ยงหมูกระทะนะ
เยี่ยมมากเลยเงยหน้าเลยครับผม
นี่นะวันนี้เรามากับตัวแทนโฟทีครับจากครูปูครับ เป็นตัวแทนจังหวัดชัยภูมิ
โอ้โห
สุดยอด อ่านะครับ วันนี้ได้มาร่วมนะครับแบ่งปันดีๆ ให้กับน้องๆนะครับ
อร่อยไหม กินเยอะๆกินเยอะเดี๋ยวมี
อ่ามาดูตรงนี้กันหน่อย
ไอศกรีมด้วยครับมีไอศกรีมแล้วก็
มาดูเด็กโกงนะครับ เด็กโกงวันนี้เด็กโกง เด็กโกงมามาแย่งเด็กกินครับคนนี้ อันนี้น้องอยู่ปไหนครับ น้องอยู่ปไหน
อยู่ปหนึ่งครับ
น้องอยู่ปหนึ่งแล้วทำไมน้องตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
กินเยอะ
กินเยอะอย่าแย่งอย่าแย่งพี่พี่กินหมดนะน้องนะ
ครับ ร่อยไหมร่อยไหม ร่อย
โอเคนะครับ วันนี้ยิ่งให้ยิ่งได้ครับต้องมีเพื่อแบ่งปันไปด้วยกันนะครับ
สุดยอดครับผม สุดยอดเลยสุดยอดเลย
แล้วก็มากับอาจารย์ณัฐพงศ์ด้วยนี่นะครับ
อันนี้ไลฟ์สดไหมยังยัง
วิดีโอ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราได้
ไลฟ์สดเลยเหรอโอ้